เป็นไงบ้าง ผ่านแล้วนะเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะไหนรีวิวให้น้องจูนหน่อยอะไรไหนเข้ากล้องแล้วปะมา
อ่านแล้ว ขอบคุณมากเลยที่ช่วยผ่าน โอเค
พี่ตากล้องขาเพลงก็มาหาเซลน้องจูนกับปะหน่อย ปะเป็นอยู่อำเภออะไรนะคะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองมาจาก
อ่าวนาง
อ่าวนางนะคะ
บ้านช่องพลี
บ้านช่องพลีลูกค้าช่องพลีของน้องจูนก็เยอะนะ
ช่องพลีครับครับ
ค่ะปะวันนี้รับรถไปแล้วเป็นไงบ้างขอความประทับใจหน่อย
ก็จะประทับใจรถคันนี้มากเพราะว่าสวยด้วย
อ๋อสวยด้วย
เซลล์ก็สวยด้วย
อ๋อ
สวยมากเลยสวยทั้งร้านเลย
ขอบคุณค่ะ สวยทั้งร้านเลย
และเซลล์ก็ใจดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเลยไม่ใช่คนเดียวโอเค
ค่ะขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะป้าเดี๋ยวน้องจูนโทรหานะคะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ ครับครับอันนี้ผมได้รถคันนี้เท่ากับลูกสาวอีกคนหนึ่งหรือไม่ก็ลูกบ่าว
ลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ลูกบ่าว
ไปตั้งชื่อก่อนต้องตั้งชื่อ
ไปตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อได้แล้วโทรบอกน้องจูนด้วยนะคะป้า
โอเคเลย
ป้าบอกว่าสวยเซลล์สวยมากสวยทุกคน
บางที เซลล์สวยทุกคนทางร้านใจดีทุกคนเลย
ใจดีทุกคนเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะป้าน่ารักมากเลยได้รถหล่อสมใจไปเลย
ครับ โอเค
ให้เป็นลูกชายนะลูกชายของบ้าน
ลูกชายคนที่สอง
น่ารัก ลูกชายคนที่สองโอเคค่ะมีความสุขมากค่ะป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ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 
ไปค่ะเดี๋ยวจะไปส่งขึ้นรถไปค่ะ